วันนี้จะพาความน่ารักของสองแมวนะคะ มาให้ชม วันนี้ป้อนขนมแมวเลียค่ะทุกคน ลักษณะสองตัวนี้เขาก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะ ลาเต้ค่อนข้างที่จะกินแบบละมุนละม่อมเรียบร้อย แต่บิงซูนี้มาพร้อมความตะกละมากเลยนะคะทุกคน ตบซ้ายตบขวากวักจะกินอยู่คนเดียวดูสภาพนะคะ นี่ขี้หวงด้วย กระโดดกินเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของลาเต้นี่เขาจะไม่ไม่แย่งไม่อะไรนะ อืม เอาให้กินก็กิน ส่วนบิงซูนี่พยายามจะเอามือตะปบ เอามาให้อย่างนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แม่เอามาค่ะบิงซู บิงซูจะกินเดียวเดียว feel นี้เลยค่ะทุกคน นี่ตะปบอีกแล้วค่ะ คือแบบฉันจะกินแงวเดียวแบบนี้เลย นี่ เอาเล็บออกมาข่วนแม่ด้วยนะคะ จิกไว้จะกินอะโดดใส่นะคะ ปล่อยให้เต้บ้างก็ได้นะลูกนะ ลาเต้ก็อยากกินเหมือนกัน ลาเต้เป็นแมวที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะทุกคน เนื้อแน่นตุ๊บตับมากเลยนะคะ ดูบิงซูนะคะ เลิกลัก ล็อกแหลกเลิกลักหวงจ้ะ คือแบบมันมันอร่อยอ่ะ อยากกินแงวเดียวดูสิ กระโดดเอากระโดดเอานะคะ โอ้ยสงสารลาเต้นะคะ ถ้ายืถ้ากินสองแมวแบบเนี้ยจะไม่ค่อยทันบิงซู บิงซูก็จะชอบแย่งเนาะ ตัวเล็กกว่าเขานะคะ แต่แย่งเก่งแต่กินเก่ง
โอ้ยบิงซูให้ลาเต้กินบ้างนะ ลาเต้กินไม่ทันบิงซูเลย ตัวเล็กๆตบเอาตบเอา
ฮันนี่ไงไอ้ชุบชุบเอาไม่ไม่ต้องกินในวันบิงซูจะกินงานเดียวบิงซูไม่อยากแบ่งมันอร่อยพูดพูดยายขนมแมวยานี่โอ้แม่อ้วนมันอ้วนแล้วบิงซูอยากกิน บิงซูไม่อยากแบ่งเลยอ่ะมันแคบชุดๆเนี่ย กินหมดกินให้หมดกินให้หมดมันใช่มานานแล้วอ้วนแล้วยังจะมาแย่งบิงซูกินอีกไปเลยไม่ต้องมากินเลยอ้วน
ทำไมเป็นแมวไม่น่ารักอย่างนี้นิสัยไม่ดีเลย บิงซู
อันจิ๊บไม่ต้องพูดเยอะนี่มันแซ่บของแซ่บบิงซูจะกินคนเดียวนะโอ้ยแซ่บอีดีแม่